สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ King IT คุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือเปล่า อยากอัปเกรด Wi-Fi ให้กับโน้ตบุ๊กหรือว่า PC และอยากเพิ่ม Bluetooth เอาไว้ดูหนังฟังเพลงกับเครื่องเสียงคู่ใจที่ปัจจุบันรองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth กันหมดแล้ว แต่ไม่อยากเสียบอุปกรณ์หลายอย่างพรุงพรัง ผมขอแนะนำ EW7611UCB จาก EDIMAX นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย King IT ซื้อ 1 ได้ถึง 2 เพราะเป็นทั้งตัวรับ Wi-Fi แบบ Dual Band AC 600 รองรับการเชื่อมต่อ 150 เมกะบิต per sec ที่คลื่น 2.4 GHz และ 433 เมกะบิต per sec ที่คลื่น 5 GHz แถมเป็นตัวรับส่งสัญญาณ Bluetooth เวอร์ชัน 4.0 ในตัวเดียวกันอีกด้วยครับ ตัวอุปกรณ์มีขนาดกระทัดรัด มีไฟสถานะมองเห็นชัดเจน ในกล่องมีคู่มือและแผ่น CD Driver แถมมาให้ แต่ถ้าหากโน้ตบุ๊กของคุณไม่มีไดรฟ์อ่าน CD-ROM ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไดรเวอร์ได้ที่ www.edimax.com ครับ การติดตั้งก็ไม่ยาก เสียบอุปกรณ์เข้าช่อง USB ใส่แผ่น CD Driver แล้วเปิดขึ้นมาจะเป็น Auto Run คลิกที่รูปอุปกรณ์ แล้วคลิกที่ Install Wi-Fi Driver กด Next รอจนเสร็จ แล้วก็ Restart เครื่องตามคำแนะนำหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ติดตั้งไดรเวอร์ Bluetooth ด้วยวิธีเดียวกัน แต่เลือกที่ Install Bluetooth Driver กด Next รอจนเสร็จ แล้วก็ Restart เครื่อง เป็นอันเรียบร้อยครับ ผลการทดสอบความเร็ว INTENET ด้วย Wi-Fi เป็นดังนี้ครับ การเชื่อมต่อ Bluetooth คลิกที่ Bluetooth ที่ Taskbar เลือก Add a Bluetooth Device เลือกหูฟังหรือลำโพงของเรา แล้วกด Pair เมื่อจับคู่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว มาทดสอบกันเลยครับ
ออกไปเจอฟ้าไปเจอทะเลเจอภูเขาไม่ต้องวันเสาร์ไม่ต้องมาวันที่เศร้าใจไม่แค่หยุดพักสักวัน ก็เท่านั้น
EW7611UCB รับประกันแบบตลอดอายุการใช้งานโดย King IT สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อ King IT ได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมและ EW7611UCB ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ